เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับนี่เป็นแค่เพียงไฮไลท์แบบเสี้ยวปฏิวิดีโอของ live stream สดนะครับ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่อ่า TikTok live stream นะครับ แล้วเจอกันครับผม เอาล่ะเอาล่ะอัปเดตกันหน่อยนึงแล้วก็ถึงไหนกันแล้วนะ ล่าสุดเราน่าจะไปจับคูลาใช่ไหมแล้วก็ได้ blue มาสองครับ beta แต่ว่าได้ blue มา งงเหมือนโอ้โห สวยมาก เอาละเอาละ goal ของเราวันนี้เราจะจับเจ้าอัลฟาศูนย์หกกันมาถึงเวลาที่ สมควรแล้วแหละ แต่ความจริงแล้วมีคนแบบว่า จ้างมาจับนะ จ้างมาจับอันนี้ มารอดูเลย <coughs> เราเตรียมของกันสักหน่อยดีกว่านะเออเนี่ยเราต้องใช้ narcotic มหาศาล
ตอนบ่ายเราได้เตรียมกันเอาไว้แล้ว ซึ่งไม่บอกเลยว่าไม่พอตอนนี้เอาปากกามาเลย นาโกติ ใช้อันนี้ขอใช้เป็นระดับสีแล้วกันนะสีชมพูโอเค ขออนุญาตใช้ดอกแล้วกันนะถ้าไปใช้ดอกธรรมดาสิบสามล้านไม่น่า work ไม่น่าไหวจะตายเนี่ยสวัสดีคุณบุญชาติด้วยไฮไฮไฮเออไอเชง แอคเขาโอ้ยเปลี่ยนเป็นแอคเหรอ อ๋อเปลี่ยนแอคให้เร็วด้วยอ๋อก็มาอยู่ที่เดิม ทำไมชินแล้วแอคแอคเดิมไปไหนแล้ว
โอเค เดี๋ยวอาจจะเป็นตัวไฮไลท์แล้วกันเจ้าอัลฟาศูนย์หกเหมือนจะมีคาโน่นะที่น่าสนใจ ในป่าเรดวูดเขาว่าจะเอาเจ้านกฮูกไปนกฮูกอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นู้น โอ้สไปโนของเราอยู่ตรงนั้นนี่ไงข้าก็ว่าอยู่มันไม่หายไปไหนไปโกเลย ถึงมันจะช้าแต่ก็น่าจะได้พาเล่มงามไง โอ้มีแองมาเกิดใหม่ด้วยฉันต้องการแองที่แบบเลเวลเยอะอยู่พอดี สองร้อยเหรอ หนึ่งร้อยหกร้อยโอ้น่าสนใจนะ โอเคข้าว่าเอาตัวหกร้อยไว้ก่อนก็ได้เอ่อตัวไหนเอ่ยนะห้าสิบ หกเจ็ดห้าโอเค <laughs> โอเคเล็งตัวหนังนะได้ตัวหน้า อะไรแล้วกัน โอเคเฮ้ย ลบไปเนี่ย โอ้ทูโอเคเซฟเอ่อสิบสองลูกที่ต้องกินโอเคเพียงพอละ ปล่อยพี่แกไว้นี้แหละเราไป พิชิตคาโน่กันต่อกูอะไรจากข้อมูลที่ฉันเคยพบเห็นนะนะเจ้าคาโนทอรัส มันอยู่แถวแถวนี้มีทั้งสองแบบด้วยกันแล้วก็ระวังข้างบนด้วย มันจะตะปบเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นั่นไงนั่นไง เห็นหรือยังอ่ะไอตัวนั้นแหละ เจ้าตัวราหู แล้วแบบจะร้อยเลยโอ้น่าสนใจนะข้าว่ามันมีสองตัวด้วยกันฉะนั้น ลดจำนวนก่อน ข้าว่าข้าวิ่งเล่นกับมันน่าจะได้อยู่ มันน่าจะวิ่งไปเร็วมากแล้วมั้ง นี่ไงเราโดนไปหนึ่งที โดนไปอีกสองที ไปไหนละ โอเคเคลียร์ เดี๋ยวเรามาวิ่งเล่นไก่หมอนี่ ดูกับความแม่นของเรา เออ ดังตุ๊บ เฮ้ย เอาหนีเลยเหรอ มันหนีฮะมันหนีไปแล้วอ่ะดอกเดียวเองเหรอไปก่อนมึงไปก่อนต้องต้องล่อไปไปตรงอื่นอ่ะ ไปทางนู้นไปทางนู้นอย่าไปทางนั้น ทางนั้นมีแรปเตอร์อยู่ <laughs> มาแล้วมาแล้ว บนนี้มันน่าจะขึ้นไม่ได้ ว้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย นกทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เออยิงเข้าไป ไม่ได้เตรียม เรียบร้อย มึงหยุดเลยไอ้กีก้านี่ <laughs> มันกลับขึ้นไปปีนต้นไม้แล้วอ่ะโอ้โหแล้วเจ็ดร้อยทั้งคู่เลยเหรอเอาละอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนกฮูกอาจจะต้องกลับไปที่บ้านแล้ว เฮ้ย เออทาราโคเรโอมึง เอ้า เอามากระโดดลงมาแล้วเหรอ โอ้โหเฟลไปอีกหนึ่งนะอันนี้โอเค เออมันน่าจะอยู่โอ้นั่นไงใช่ปะ น่าจะตัวนี้นะหกร้อย โอ้โอเคมีลานวิ่งด้วยอ่ะตรงนี้แหละเจอแน่อุ้ยน้องเรดมาเลยเราข้างมากเรดแพนด้าอันนี้ โอเค บ้านฉันจะต้องเต็มไปด้วยเรดแพนด้า กลับบ้านไปก่อนเลยข้าเจอเป้าหมายของฉันแล้วว่าแต่ตัวไหนนะข้าลืมไปแล้วโอเคน่าเจอเป้าหมายของเรา อยู่ที่ระยะประมาณ หนึ่งพัน เมตรอุ๊บ Nope. สองเมตรยังไม่โดนเลยอ่ะ ฮึบ What? What? เอาเรื่องสุดๆไม่ได้มาเล่นๆจริงๆว่าแต่วิ่งเร็วจัง นี่ไงล่ะ เอาน้ำเฮ้ย วิ่งใต้น้ำเหรอ อ้าว อ๋อ นึกว่าสลบไปแล้ววันนี้ฮึบ ยัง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  <laughs> อย่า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 มันวิ่งใต้น้ำจริงๆด้วยอ่ะ นี่ไงเรา เออไปสนใจนู้นก่อนเยี่ยม reload reload ปิ้ว อ่าแม่นอยู่ ก็ถือว่าเจ้าสโลปยากดี เอ้ยโอ้ไม่โดนอีก ด้วยรอด้วยรอด้วย ปิ้ว <laughs> มันหักหลบอีกปิ้ว ไม่โดน เฮ้ย จะชนเหรอคุณกระทิง ซีโร่โอ้โห แม่นอย่างโคตรอันนี้เต็มหัวเลย เอ่อแรมัตตอนไหม หรือเอาเนื้อน่องดีแรมัตตอนแรมัตตอนไม่อ๋ออยู่นี่ ทีนึงโอเค จะอยู่ตรงนี้ก่อนมันจะต้อง เอาก่อนเลยอันนี้อันนี้เออโอ้โห damage เริ่มต้นเนาะโหดโคตร มันก็วิ่งเร็วด้วยอ่ะเดี๋ยวไปคราฟอานมาเล่นแป๊บนึงอ่าใช้อานนี้ด้วยเยี่ยมยอด โอ้โหแล้วทำไมมุมกล้องเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ยโอ้แต่ข้างหน้าดีมากเลยแต่ เฮ้ย อยู่เลย โอ้มันเท่มากอ่ะ แต่ว่ามุมกล้องเป็นอย่างนี้ได้ไงก่อน โอเคได้มาแล้วนะเป็น Jurassic Park นะ Carnotaurus ซึ่งมันเท่มากแต่มุมกล้องแปลกๆเอ่อ skill ของมันการคลิกซ้ายเป็นการกัดโอเคคลิกขวา อ่าควิด เหมือนจะคาโน่เลยป่ะ C โอ้มีการกัด C ด้วยซึ่งแปลกไม่รู้เดี๋ยวเราไปใช้ X เฮ้ย เออโดนไปซะมึง เสียไปแล้วไหมล่ะ ขอกินหนึ่งคำได้หรือเปล่าพลาซอตรงนั้น งำเฮ้ยไม่โดน งำ เอ้ามันไม่เห็นทำ damage เลยอะ skill C อะ หรือว่ามันอาจจะต้องใช้กับตัวเล็กๆแล้วที่ แล้วมันว่ายน้ำไม่เป็นเว้ยคาโน่ตัวนี้ได้โมเดลมาจากโกเลมเหรอยังไงอ่าตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็กน่าจะน่าจะใช้ skill ได้ลองดูสิ โอ้มันก็กัดธรรมดาด้วยแต่ว่า skill มัน delay เหรอ เออ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย skill แปลกๆว่ะ <laughs> งง ใครงงผมงงก่อนแล้วกันโอเค โอ้ damage โอ้ damage มันก็ไม่ได้ขึ้นแรงขนาดนั้นนะนะ โอ้ up ไปเยอะอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ โอ้ โอเค damage เด้งไปเป็นหมื่นละไพโนเอ่อร้อยเจ็ดสิบห้า ธรรมดาเกินไป นี่ไงล่ะ เฮ้ย แต่ก็ถึกใช้เล่นเหมือนกันนั่นนี่ น่าจะไหวชิวทุกตัวยกเว้นอ่ะบอสแล้วกันอันนี้ ในเกาะนี้ โอ้เจอแพนด้าแดงอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเราสมพงกับแพนด้าแดงชะมัดเลยอ่ะ โอเค มาอีก เอ่อเอ่อเนื้อเนื้อ โอเค โอ้ย โอ้ย ทำทำไมอ่ะ ไม่รอด ไม่รอดเลยอ่ะ โอเคครับว่าปิดศึกด้วยกับเจ้ากีก้าข้างบนนั้นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลือดเราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ไม่รู้ ศึกข้างหน้า เอ่อ จะอยู่หรือจะไป จะหมู่หรือจะจ้า ลอยหลังได้ปะ ที่เดียวเองเหรอ ให้ตายเถอะสาคาดหวังนะเนี่ย เออ เอาละ ข้างหน้าของเรา ดาราเด่นของเราในวันนี้ อัลฟาศูนย์หกหรือห้าร้อยเจ็ดสิบห้าโซ เราจะวิ่งเล่นกับมัน น่าจะไหว หวัง ไหวแล้ว ทุกอย่างเป็นใจ ซ้ายขวา หน้าหลัง ไม่มีตัวอะไรเลย โอเค อาจจะไม่ยาก แต่ก็ไม่น่าจะยากง่ายอะนะ วันฮิต เออ ฮ่าคำรามแล้ว ใช่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการคำรามนี่แหละ เอาคำรามบ่อยซะด้วย เจ้าไม่มีคูลดาวน์เหมือนอันติมาอะไรพวกนี้เหรอ โอ้โห โอเค แล้วเหมือนจะไปหาเรื่องแองแองซัดมาเลย เดี๋ยวฉันช่วยอุ้ยมีเร็กซี่มาด้วยเหรอ ซัดเข้าไป เฮ้ยมาสปอนลูกน้องมาด้วยเหรอ เกินไปหรือเปล่าอ่ะ แบบว่ามัน มันจะมีลูกน้อง ตามมาด้วย แต่ว่ายิงไป อย่าไปโดน เร็กซี่เป็นพอ ห่างๆ ห่างๆไปพวงห่วง อย่าใกล้เกินไปอ่ะ นิดเดียวไม่รอดแน่ ใครเนี่ย หยุดเลย ปิ้ว ปิ้ว เฮ้ย เอ้า เอาไอ้แล้วธนูหายไปเลยอ่ะ ไหนดูค่าสลบหน่อยสิ โอ้โห จับมันยังไงวะเนี่ย ดูค่าสลบมันลดสิแป๊บเดียวอาจจะหมดแล้วอ่ะโถ่เอ้ยค่าค่าว่าต้องใช้ลูกดอกที่แบบว่าโหดที่สุดแล้วอ่ะไม่ได้เทมันอ่ะเกินไปหมอนี่นึกว่าจะมาชิวๆ ไม่ชิวแล้วอ่ะให้ตายสิฉันต้องไปฟาร์ม narcotic ใหม่เลยอ่ะ
สีแดงได้ห้าสิบเอ็ดอันสีแดงโอ้ยห้า
เอาละเทคสอง เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ ค่าประเมินพลังของเจ้าต่ำไปอ่ะ คราวนี้แหละ โดนแน่ ลูกดอกเรามีจำกัดฉะนั้น ต้องใช้คุ้มค่าที่สุด โดน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ต้องทิ้งระยะห่างให้มากที่สุดการคำรามครั้งเดียวนั้นอาจไปถึงแก่ชีวิตสปอนลูกน้องมาแล้ว สองรอบเลยเหรอ เอ้ยฮึบ วิ่ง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  เฮ้ยมันเร็วมาก เฮ้ยหนีแล้วเหรอ จริงๆดีหรอก ไว้ใจไม่ได้หรอกฮึบประมาณนี้ ไม่โดน ไม่โดนลุ้นชะมัดเหล็กสิบต่อโอ้โห <laughs> Holy shit ยิงกูสักตั้งนานน่ะจะหมดลูกดอกอยู่แล้วอ่ะดูดิขึ้นมาล้านเดียวเอง เขาต้องเอาระดับ ยากสุดแล้วแหละสีดำความหวังของหมู่บ้านและอันนี้ โดน เข้าให้ ไหมล่ะเออ Holy shit โอ้ไม่พอนะเนี่ยดูจากการคำนวณของฉันแล้วสิบสองล้านกับอีกห้าดอกเอาอะไรมาพอ ให้ตายเถอะมันเกินไปไอ้เจ้าหมอนี่เราต้องเตรียมลูกดอกแบบว่ามหาศาลมากในการมาสยบมัน Holy shit วันนี้ข้าว่ามันเกินมือข้าเกินไปอ่ะฉะนั้นต้องไปฟาร์ม narcotic มาเพิ่มการมีกระตุก narcotic หนึ่งหมื่นมันยังไม่พออีกเหรอ ทำเกินไปมาก โอเค mark ไว้ก่อนแล้วกันตัวนี้น่าจะยังไม่ได้วันนี้อ่ะฉันว่า โอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจนะตัวเนี้ย เขาเหมือนชาญมากมันชื่อเอ็ดมอน เฮ้ย น้องเอ็ดมอนอ่าเอ็ดมอนโตซอรัสเหรอ ไหนดูวิธีการ tame สิ อ่า tame แบบ passive โอ้โอเคเลย งั้นเรามา tame เจ้าหมอนี่กันดีกว่าวันนี้อึ๊บว่าแต่เจ้ากินหรือเปล่าคิดว่าระดับเอตตา เอ็ดมอนโตหูยกินด้วยเยี่ยมยอดส่งตัวเลยปะล่ะอ่าตัวเมียนะ เฮ้ยซัดมาเลยเอ็ดมอน เออทำถึงทำสุดมาก อันนี้คู่ของเจ้าหรือเปล่าอ่ะตัวผู้ตัวเมียเนี่ย โอ้เป็นคู่ของเจ้าโอเค งั้นมาด้วยมาด้วย เยี่ยมยอดเนื่องจากฉันมีคนเดียว <laughs> ฉันเล่นได้ตัวเดียวอะเอาล่ะแอดมอนโตนะโหมันมีความคล้ายชาญเหมือนกันชาญตุงโกนะ เออแล้วก็อ่าอีโกโนดอนนะ โอเคการคลิกซ้ายแล้วเป็นการ เหมือนจะเป็นการจกนะปากจก <laughs> โอเคคลิกขวา โอ้โหเป็นการกระทืบอะ โอ้โหเท่ดี C อ๋อ C เป็นการคำรามนะ X โอเคเหมือนจะมีแค่สาม skill เฮ้ยบิตุรงกลับมาก่อน เริ่มงงแล้ว ไม่รอดแน่ หนีก่อน อ๋อ ไอ้กูอย่า ไทยไทยอย่าทำไทย โอ้โอเค เฮ้ยไอ้ไมโครเกือบไปแล้วไม่ล่า โอ้ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอ้แต่ขวานี่แรงดี นี่ไงล่ะอุรพาดูซะ เฮ้ย ทำอะไรของพวกเจ้ากระเด็นไปซะ Holy shit เดี๋ยวนะ สีมิ้นด้วย โอเคเป็นอีกหนึ่งตัวที่ จะเทปแล้วกันวันนี้ป่ะ อย่างง่ายดายโอเคอันนี้ เฮ้ยอย่าทำแบบนั้น อย่าไปตีดิเดี๋ยวมันก็พังหรอก มาครับคุยกันยาว น้องหวานเย็นคนนี้ สีแบบสีมิ้นท์แบบว่า สีที่ใช่มากอันนี้ชอบ เราชอบสีนี้จริงๆซัดเข้าไป อยากดู <laughs> แล้วนี่ฉันเล่นเกมอะไรอยู่อ่ะไม่ใช่เกมไดโนเสาร์ โอ้โห ล้มเร็วเหลือเกินนะให้ตายสิ แต่อันนี้คืออะไรอ่ะ กระบอกไม้ไผ่เหรอ โอ้สโมก เฮ้ยเฮ้ยทำ damage ด้วยเหรอ เอ้า holy shit taming รถดิ โอเค มาแล้วมาแล้วน้องหวานเย็น ห้าเก้าเก้าโอ้โหเจ็ดร้อยเลยเหรอ ค่าว่าค่า tame มันได้ไอหมอเนี่ย จากแบบ passive ใช้เพียงแค่โอ้ยใช้ระดับ extra แค่สองอันโอ้ผมว่ามันอาจจะแพ้ทางแพนด้าแดงนะเนี่ย โอเคเจ้าจอดอยู่ตรงนี้ก่อนนะไอ้ดอม เจ้าหมอนี่น่าสนใจมากว่าแต่เจ้าไปทำอะไร แม่สักกลางน้ำนั่นเลยอะ อะไรอะเดสเดสพลีเหรอ เดสพลีโตซอรัสถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะฉันว่ามันน่าจะแบบไม่อากาศสีมั้งแพนด้าแดงอาจจะช่วยเรา ไม่ใช่แล้ว หยุดก่อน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  อย่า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  ฮึบดำดิ่ง ฉลาม เฮ้ยเอ็งเลิก อย่าอย่าอย่า โอ้โห นี่เสือปากจระเข้ เออไม่ใช่จระเข้ไดโนเสาร์ หนีปลาด้วยไม่ใช่หนีเสือมันต้องใช้สูตรเข้าชาร์จเหรอแต่เลเวลต้องเจ็ดร้อยเนี่ยรอหันหลังรอหันหลัง yes ต้องแบบนี้ว่าแต่ มันไม่มันกินทีเดียวเองเหรอ ในข้อมูลมันบอกว่าหลายทีนะเออแต่ว่าได้มาแล้ว ปลามินอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกินว้าหยุดหยุดหยุด หยุดก่อน เฮ้ยอ่า หนึ่งพันสี่สิบเก้าเลเวล ตัวตีสองทีตายบ้าปะเนี่ย